เอาเสียงขลุ่ย
วงการบันเทิงต้องเผชิญความสูญเสียครั้งใหญ่เมื่อเอกสรพงษ์ชาตรี พระเอกชื่อดังในตำนาน เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งปอดด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปี เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังเข้ารับการรักษาโรคนี้มานาน ห้าถึงหก ปี เอกสรพงษ์เป็นดารามากฝีมือเล่นได้หลายบทบาท ทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างมากในยุค เจ็ดสิบ และยุค แปดสิบ และยังมีผลงานและชื่อเสียงด้านการแสดงมาตลอดจนถึงปัจจุบัน จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงคือตั้งแต่เขาอายุ สิบเก้า ปี หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลได้ชักชวนเข้าไปอาศัยที่วังละโวของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ และเริ่มงานแสดงครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ด้วยบทตัวประกอบและเป็นเด็กยกของในกองถ่ายละครเรื่องนางไพรตานีที่ออกอากาศทางช่องเจ็ด และได้เป็นตัวประกอบในละครเรื่องห้องสีชมพูและหมอผีที่หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเป็นผู้กำกับ ส่วนผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเขาก็ได้รับบทตัวประกอบลูกน้องนักเลงในเรื่องสอยดาวสาวเดือนเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง เอกสรพงษ์ได้ออกมาเพียงฉากเดียวและไม่มีบทพูด ในปีเดียวกันเอกสรพงษ์ก็มีภาพยนตร์เรื่องที่สองคือต้อยติ่งก็ยังคงรับบทเป็นตัวประกอบที่ออกมาฉากเดียวในช่วงท้ายเรื่องและไม่มีบทพูด เอกสรพงษ์เริ่มได้รับบทพูดในภาพยนตร์เรื่องที่สาม ฟ้าคะนอง ในบทบาทตัวประกอบที่ออกมาพูดฉากเดียว เอกสรพงษ์ได้รับบทพระเอกในภาพยนตร์ที่เขาแสดงเป็นเรื่องที่สี่ คือเรื่องมันมากับความมืด ซึ่งเป็นผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จากนั้นเขาก็ได้รับบทในภาพยนตร์ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลแทบทุกเรื่อง ทั้งบทพระเอก พระรอง และเป็นผู้ช่วยผู้กำกับในบางครั้ง และมีผลงานแสดงกว่า ห้าร้อย เรื่อง อาทิแผลเก่า มือปืน สุริโยไทย ถ้าเธอยังมีรัก เสียดาย เป็นต้น ทุกเรื่องที่แสดงได้โชว์ฝีมือระดับครูเอาไว้ โดยเฉพาะบทนักบู๊ จนได้รับขนานนามว่าเป็นราชานักบู๊ รวมไปถึงการร้องเพลงเอาไว้ด้วย
หัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็ก ไม่แกร่งอย่างเพชรไม่ทนปานนั้น
ฝีมือการแสดงของเอกสรพงษ์การันตีคุณภาพด้วยรางวัลมากมายถึง สิบสาม รางวัล ทั้งรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี รางวัลสุพรรณหงส์ รางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สรพงษ์ชาตรีได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงอีกด้วย สรพงษ์ชาตรีเกิดที่อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมมีชื่อว่าพิทยาเทียมเสวต ก่อนเปลี่ยนเป็นกรีพงษ์เทียมเสวต ส่วนสรพงษ์ชาตรีเป็นชื่อที่ใช้ในนักแสดง สรพงษ์เรียนจบชั้นป สี่ แล้วบวชเรียนตั้งแต่อายุ แปด ปี ที่วัดเทพสุวรรณ พระนครศรีอยุธยา และวัดดาวดึงส์ บางยี่ขันธนบุรี จนกระทั่งลาสิกขาบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ศิลปศาสตร์ สาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สรพงษ์มีบุตรทั้งหมด สี่ คน คือคนแรกพิมพ์อัปสรกับทัศวรรณเสนีวงศ์หรือโยนักแสดงชื่อดังซึ่งเป็นภรรยาคนแรก และมีบุตรอีกสามคนคือพิสุทธินี พิสรุตและภัทกฤษกับพิมพ์จันใจวงศ์ภรรยาคนที่สอง ต่อมาสมรสกับดวงเดือนจิไทยสงฆ์รองอันดับหนึ่ง มิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และรองอันดับหนึ่งนางสาวไทย สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นคู่ชีวิตคนสุดท้ายที่อยู่เคียงข้างก่อนจากไป เหล่าคนบันเทิงต่างแสดงความอาลัยกับการจากไปของเอกสรพงษ์ชาตรีที่ได้ฝากผลงานตลอด ห้าสิบสาม ปี บนเส้นทางการแสดงเอาไว้เป็นตำนานตลอดไป workpoint today ขอแสดงความอาลัยและขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเอกสรพงษ์ชาตรี